สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับค่ะเข้าสู่รายการเรือ่องบ้านบ้าน,าน by Se Asset Management ค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาชมคอนโดมิเนียมค่ะในย่านรามคำแหงหรือว่าสวนหลวงนั่นเองค่ะที่นี่เลยค่ะกับฟิวโ Mobius ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่สวนหลวงกรุงเทพมหานครค่ะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายใกล้กับทางด่วนและที่สำคัญเลยภายในโครงการค่ะเงียบสงบนะคะแล้วก็อบร้องไปด้วยธรรมชาติค่ะ สำหรับภายในโครงการนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบคันเลยมีทั้งฟิตเนสค่ะสระว่ายน้ำและก็ยังมีสวนหย่อมพร้อมกับสนามเด็กเล่นด้วย <Wow. S 1> ส่วนด้านนอกนะคะสำหรับโดยรอบโครงการนี้ค่ะก็จะอยู่ใกล้กับสถานพยาบาลอย่างเช่นนะคะโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดนะคะหรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า Tesco Lotus, Lotus Big C หรือจะเป็นเดอะมอลล์รามคำแหงนั่นเองค่ะใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะอยู่ใจกลางในย่านของรามคำแหงหรือว่าสวนหลวงสามารถมาชมกันได้ในคลิปนี้นะคะและที่สำคัญเลยค่ะต้องบอกว่าที่นี่มีถึง2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะใครอยากจะรู้ว่าด้านในคอนโดของเราที่จะพาไปชมกันวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่ด้านในห้องแล้วนะคะสำหรับที่นี่ค่ะจะอยู่ที่อาคาร B ีชั้น28ค่ะห้องเลขที่58ทับ1195ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องสําหรับห้องนี้นะคะต้องถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่เลยค่ะเพราะว่ามีถึง2ห้องนอนและ2ห้องน้าด้วยกันค่ะคุณผู้ชมขนาดพื้นที่ห้องนะคะอยู่ที่55.82ตารางเมตรค่ะเริ่มต้นเดินเข้ามาในห้องนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่เราผ่านไปฝั่งซ้ายมือจะเป็นครัวค่ะมีชุดครัวมีเฟอร์นิจเจอร์ให้และก็มุมนี้ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็ถือว่ามุมนี้เป็นมุมรับแขกหรือว่าคุณสามารถใช้เป็นมุมทํางานนะคะหรือว่านั่งชมทีวีก็ได้ สามารถออกแบบได้เองตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะอย่างตรงนี้นะคะเราอาจจะทำเป็นมุมนะคะที่ไว้วางโซฟาตัวใหญ่ๆได้เลยค่ะคุณผู้ชมติดกันนะคะก็จะมีเป็นระเบียงค่ะที่สามารถรับวิวได้โอ้โห360องศาของกรุงเทพเลยค่ะ <Wow. S 1> และก็ด้านนี้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้เราก็สามารถนะคะติดทีวีนะคะแล้วก็ทําเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะเอาเป็นแบบว่าชุดวางทีวีชั้นวางนะคะใครที่อยากจะได้แบบห้องคอนโดที่สามารถออกแบบได้เองตกแต่งได้เองอันนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งมุมแล้วกันค่ะคุณผู้ชมประตูที่เมื่อสักครู่เราเดินเข้ามาปุ๊บนะคะนี่ค่ะมุมนี้เราอาจจะวางเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้นะคะ แขงกุญแจวางรองเท้าสะดวกสบายมากค่ะและก็ถัดมาค่ะที่เมื่อสักครู่บอกว่าเราจะผ่านกับห้องครัวก่อนเลยชุดครัวนะคะเมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านนี้นะคะเราจะมีบิวอินเฟอร์นิเจอร์ครัวให้อย่างครบคันเลยค่ะ ะะมีทั้งเตาไฟฟ้านะคะแล้วก็ยังมีซิงค์ค่ะอ่างล้างจานให้เรียบร้อยเลยมีชั้นวางมีตู้มีเครื่องดูดควันด้วยนะคะใครที่อยากจะได้ห้องใหญ่ๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแค่ห้องแรกนะคะเป็นครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นเดียวโบจะพาไปชมห้องนอนกันต่อเลยคะ่ะอะเราไปดูห้องนอนกันดีก,กว่าค่ะ ห้องนอนแรกที่โบพาไปชมกันนะคะตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะแต่ก็ไม่ได้เล็กเหมือนชื่อเลยนะคะแล้วก็วิวดีด้วยเพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเป็นบานกระจกสามารถมองนะคะวิวด้านนอกได้อย่างสวยงามเลยค่ะและก็ห้องนี้คุณวางเตียงเป็นขนาดใหญ่5ฟุตได้นะคะมีเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้ให้แบบครบคันเลยนะคะด้านใน ตู้เป็นแบบบานเปิด3บานค่ะตู้สื้อผ้าไซส์ใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยอีกหนึ่งเครื่องค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อห้องใหญ่มาสเตอร์เบดรูมกันเลยค่ะและนี่ก็คือห้องใหญ่ค่ะห้องมาสเตอร์เบดรูมนะคะของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ห้องนี้ขนาดพื้นที่กว้างเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีมุมนะคะให้คุณสามารถ นั่งรับบรรยากาศดีๆแบบนี้หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นค่ะในวันสบายๆของคุณก็ได้ชัดมาค่ะมุมนี้เราอาจจะทําเป็นวางเป็นที่นอนนะคะหรือว่าเตียงค่ะนะคะตรงนี้ใหญ่มากเลยวางเตีขนาด6ฟุตได้ค่ะและที่สำคัญห้องนี้ที่โบชอบนะคะเพราะว่าเขามี walk in closet มุมนี้ให้กับคุณเรียบร้อยเลย มีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้และมีห้องน้ําในตัวให้ด้วยอหนึ่งห้องนะคะซึ่งห้องน้ํานี้ค่ะเขาก็จะมีสุขภัณฑ์อย่างครบคันมีการบิวอินให้นะคะแล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้กับคุณด้วยค่ะ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด2ห้องน้ำด้วยกันค่ะห้องน้ำแรกเลยที่โบพาไปชมกันที่อยู่ในห้องนอนขนาดใหญ่นะคะและอีกหนึ่งห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะตรงนี้สามารถใช้ร่วมกับห้องนอนขนาดเล็กค่ะห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ที่อย่างครบครันค่ะและมีการแยกพื้นที่ส่วนเตียบส่วนแห้งให้และที่สำคัญเลยค่ะคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะสำหรับห้องที่โบพามาชมค่ะมีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทั้ง2ห้องน้ำเลยค่ะ คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะแต่ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ยเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะนี่เลยค่ะสําหรับคอนโดมิเนียมนี้นะคะที่น่าสนใจเลยคือเขามีห้องเก็บของขนาดใหญ่ให้กับคุณอีกหนึ่งห้องค่ะตรงนี้คุณสามารถนะคะทําเป็นห้องซักล้างได้จะวางเป็นเครื่องซักผ้านะคะหรือว่าจะาไว้สําหรับเป็นมุมเก็บของก็ได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม การเดินทางไปยังคอนโดฟิวช์โมเบียรรามคำแหงเริ่มต้นที่ถนนหน้าเซ็นทัลพาราม9ขับตรงไปประมาณ4.5กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรามคำแหงจากนั้นขับต่อไปอีก600เมตรเพื่อกับรถขับตรงไปอีก180เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอยรามคำแหง3ทับ1ขับต่อไปอีก140เมตรจุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสําหรับห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านค่ะโอ้โหบรรยากาศโดยรอบของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามองเห็นวิวถึง360องศาเลยนะคะใครที่อยากจะเป็นเจ้าของสําหรับห้องนี้ค่ะสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะหรือว่ามาชมห้องจริงได้ผ่านทาง Facebook Fan น Page J Asset Management ค่ะหรือว่าที่ YouTube c h anel n เรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ค่ะโบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยืนสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ